เครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคจาก เอ เจ รุ่น เอส จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นเกราะป้องกันเชื้อโรค เชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วย เอ เจ Water Clean น้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตราย มีส่วนผสมของ food grade เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาตรฐาน อย.กำจัดเชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวหนัง ไม่ระคายเคือง มีส่วนประกอบของน้ำ เก้าสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคจาก เอ เจ รุ่น เอส จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วัสดุคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ปรับความเร็วหัวฉีดได้ สาม รูปแบบ แนวทะแยง แนวตั้ง และแนวนอน สามารถพ่นได้ทุกพื้นที่ สะดวกในการใช้งาน ให้เครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคจาก เอ เจ รุ่น เอส จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ช่วยขจัดเชื้อโรคร้ายที่เรามองไม่เห็น เป็นเกราะป้องกันให้คุณปลอดภัยในทุกพื้นที่